อ่านะครับ ปกติ ผู้คนจะเยอะมาก ก่อนหน้าที่มีเหตุการณ์แต่ช่วงนี้ก็เริ่มทยอยมาครับ อืมเยอะเยอะครับ เป็นห้างที่ผู้คนนิยมมากันเยอะมาก นะครับ เออเดี๋ยวไปหาทานข้าวก่อนครับสวัสดีครับ ครับ <coughs> เชียงใหม่หลังที่จากที่เปิดเมืองนะครับ เปิดเอ่อ มันมี เอ่อเนี่ยครับ สภาพห้าง เซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับในเมืองเชียงใหม่ หลังจากที่มาตรการผ่อนคลายครับก็ ผู้คนก็กลับมาใช้ชีวิตปกตินะครับ ใช้ชีวิตปกติ <laughs> ครับ คนก็เริ่มปกติห้างนี้ก็จะคนก็จะเยอะมากนะครับเยอะหนาแน่นยิ่งถ้าช่วง เอ่อ คนจีนเข้ามาช่วงคนจีนเข้ามานะครับก็จะเยอะมากนะครับ ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลนี่เป็นอะไรที่คนจีนนิยมมาก แล้วก็รวมทั้งอีกหลายๆห้างครับเหมือนเหมือนกันเลยครับ ที่เชียงใหม่เนี่ยแต่ช่วงนี้ก็เริ่มเห็นเริ่มเข้ามาบ้างประปรายนะครับนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ แต่ก็ยังไม่มากครับ ไม่เหมือนช่วงที่เกิดเหตุการณ์โอ้โห ทุกตอกซอกซอยแถวย่านนิมมานแถวในเมืองทุกที่ครับทุกที่แถวสนามบิน เอ่อแอร์พอร์ตครับเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเยอะแยะหมดแล้วครับแถวในเมืองแถว ตามตลาดสด เยอะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มเข้ามาบ้างประปรายแต่ก็ยังไม่มากครับ นี่ที่เห็นส่วนมากก็เป็น คนไทยนะครับนะครับ ก็บรรยากาศมา ในห้างเซ็นทรัลมาให้ ให้ชมกันครับ